User entered your channel.
ฮัลโหล
ไว้ก็มา
กูมาทุกวัน
ไอ้ไว้กูรู้ว่าไอ้บอลลงปุ๊บมึงไม่ลงเลยนะ
All right, let's move out.
กูแรกกูจะใส่ไปหนักกว่านี้เดี๋ยวมันจะสะดุ้ง
เอามาหลุดเหรอ
อันนี้ถือว่าผ่าน
พี่เล่นไปเลย
เดี๋ยวสักชุดปะล่ะ ฮะ
ดูว่าลงกูเลยเกิดลงเลย เฮ้ยโมทำไงอ่ะ
กูระเบื่อเนี่ยกูซัดกูระเบื่อก่อนเลย
อึ้ง
ตอนแรกอ่ะจริงอ่ะเอาบอกลงนะกูพิมพ์เยอะ
ไอ้มึง
ตอนแรกกูไปเอง
ถอดโมก่อนดิ ตึบนัดเดียวเนี่ย
แล้วไงไอ้สัส
เอ้าอึ้งเหมือนกันกูก็อึ้ง อึ้งเลย
แหมไอ้เหี้ยแต่ไอ้บอลไอ้กูเมื่อกี้นะ
คลิปนี้ห้ามลง
เออให้ดูอะเชื่อกู
โอ้โหบีบอ่ะ เอ๊ะ
Double kill.
มันลงแล้วมันก็ไม่สนิทใจยังไงไม่รู้ คุยได้แต่ว่า
อ่ะจบยังอันนี้จบยัง
All right, let's move out.
โอ้ยไม่เอาเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเราค่อยคุยเราค่อยคุยกัน
อย่าเพิ่งไง
กูพิมพ์ไปเยอะมากกูลบไปสัตว์เอาแค่นั้นพอ
อันนี้คลิปนี้ไม่ต้องลงหรอกมันไก่แล้ว
ของใหม่มีอะไรบ้างไหม
โอ้จัดการอีกรอบนึงโชว์อีกรอบนึงอยากเห็น
โมลั่นเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้โมกดตึ๊บทีเดียวเข้าหัวเลยอ่ะ
ปุ๊บปุ๊บ
ไอ้เหี้ยมึงต้องชมโมช็อตนี้ไม่ได้เลย
โอเคโอเคโมเจ๋งมาก
มึงดูโมขึ้นแล้วมึง
โมขึ้นด้วย
ดีไฟ โอ้โหไอ้เหี้ยมีสองลูก
บ่นเหี้ยเลย
โอ้มึงตาย
Bomb has been planted.
ช่วย
เหี้ยนี้ต้องวิ่งไปบ้านเราเข้าเชื่อมชัวร์
เหลือมั่วนิ่ม
เฮ้ยเดาไม่เคยพลาดกูอะ ไปไหนวะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวท่านเอไปเหรอ ไอ้เหี้ยมันกู้แล้วมั้ง ไอ้ไม่มีใครดูอีก อะไรวะ
เรื่องมั่วเรื่องมั่วไว้ใจคิวเลย
ผมมากันหมดเลยเมื่อกี้
ฝั่งนู้นไอ้เหี้ยฝั่งนู้นยิงใครตายวะน่ะ ยิงคิวตายอ่ะ
กูนี่ไง
ไอ้เหี้ยกูจะปาระเบิดตัวเองตายด้วย
ไม่ไหวเลย
อยากได้ทนายไอ้เหี้ย
โอ้ได้ท่านไหนเมื่อกี้
แต่เนี่ยเด็ก โอ้โหนั่งอ่ะ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะลูกมันกำลังสับอยู่ โอ้เอาดิปฏิหารฟุบโอ้โหขวามือกู โอ้โห ลงไปอย่างเท่
ปาฏิหาริย์
แฟนเนตัวหนึ่ง
โคตรเจ็บอ่ะแค่นี้ ลงไปซ้าย
ลงไปที่หันซ้ายก่อนเลยยื่นแล้วอยู่แท่นเน
กลับป่าเลยพี่
เยอะตกใจหมดเลย
สักพักอยู่ข้างในโดนยิงโง่มาแล้วมาแล้วยิงช่วยกันยิงกันดิไอ้เหี้ยมัน
Bomb has been planted.
เลย
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ตาย
คุย โอ้โห
เหี้ย ป่วยเอ้
อีกคนก็วางอย่างเดียวอีกคนก็ยิงไอ้นี่ก็ยิงไปโดน
ย
All right, let's move out.
แม่งยิงไม่โดนนี่ แฮกอะไรไอ้เหี้ยกูกระโดดก็ใส่แล้ว ไม่โดน
เอ็มลงเลย
วางให้
Bomb has been planted.
โอ้โห
เอาโดนเฉย เอาโดนเฉย
กลัวไม่โดนเตะก็
โดนระเบิดข้างในนี่โอ้โห
โดนเตะ
All right, let's move out.
ตัวนี่หายไปครึ่งตัวไอ้เหี้ย เออ
เอาไม่วางเลย
ไอ้ไว้วินไปยิง signature แพ้เว้ย มันมีแข่ง
เป็นไปได้ไงวะ
MSI อ่ะ เออ
Bomb has been planted.
สวิตไม่ได้เข้ารอบเลย
เป้าไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
ไอ้เหี้ยทีมวินชนะเฉยชนะด่านรักวิวด้วยนะ
แพ้ได้ไงวะ
มี signature ได้สองวินได้สามชนะไปเลย แต่แป๊บเดียว ไปละตกรอบ
Double kill. Red team win.